ขอให้มองคำคอรหานินทาเหมือนกับเสียงลมพัดก็แล้วกัน เราไปห้ามลมไม่ให้พัดได้ไหม ตอนนี้ลมมันพัดมีเสียงอย่างนั้นเสียงลมพัดมา เราไปหยุดมันไม่ได้ เราก็ ปล่อยมันพัดไป ปัญหาของเราคือใจเราไม่นิ่งใจเราไม่เฉยไม่มีอุเบกขามีความอยากให้เขาอยากพูดอย่างนี้ใช่ไหม นี่ก็ความอยากอีกแล้ว แต่ถ้ามีสมาธิก็เฉย เพราะอยากให้เขาไม่พูดก็ทุกข์ใช่ไหม แล้วเรามองไม่เห็นว่าเราห้ามเขาไม่ได้ เขาจะพูดเราไปห้ามเขาไม่ได้ ฉะนั้นเราอย่าไปอยากให้เขาไม่พูดปล่อยเขาพูดไป เขาอยากจะพูดอะไรก็พูดไป เขามีสิทธิ์ที่จะพูด คำพูดของคนนั้นเปลี่ยนได้เปลี่ยนคนได้เปลี่ยนคนอื่นได้ก็ดีเลย ใช่ไหมงั้นเราก็เปลี่ยนตัวเราเองเลยพูดต่อไปนี้จะรวย ไม่เห็นมันรวยสักที ต่อไปนี้จะหล่อไม่เห็นมันหล่อสักที ต่อไปนี้จะดีไม่เห็นมันดีสักที มันไม่ได้อยู่ที่คำพูดของคน คนเราจะดีจะชั่วจะรวยจะจนไม่ได้อยู่ที่คำพูด ไม่ได้อยู่ที่คำสาปแช่งหรือคำสรรเสริญ ญาติโยมเนี่ยชอบคำสรรเสริญของพระขอให้ร่ำให้รวยสาธุสาธุกันใหญ่ แล้วรวยหรือเปล่าเนี่ยพูดนะมาไม่รู้กี่ครั้งแล้วปากเปียกปากฉีกให้พรทุกวันเนี่ยอายุวัณโณสุขังพลังสาธุสาธุ แล้วเป็นยังไงก็เหมือนเดิม เพราะมันไม่ได้เจริญจากการที่เราพูดใช่ไหม มันจะเจริญหรือเสื่อมจากการกระทำของเราเอง เราทำตัวเราให้เจริญได้ทำตัวของเราให้เสื่อมได้แต่คำพูดของคนอื่นทำไม่ได้ งั้นอย่าไปวิตกกังวลกับคำพูดของคนอื่น ปัญหาของเราคือเราอยากจะให้เขาพูดดีเราอยากให้คนอื่นที่ฟังเชื่อ ในความดีของเราไม่ให้เชื่อในความไม่ดีของเรา มันก็เลยทำให้เราทุกข์ทุกข์เพราะความอยาก งั้นเราต้องมาหยุดที่ความอยาก